สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็สิคือหงอนไก่แหน่จักหน่อย <laughs>
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับแดดออกบ่แดดก็ออกเด้อ
เบิดแล้วล่ะ น่าจะประมาณนี้เลยบัดนี้
ถ้าผ่าก็ยังบ่สั่น
จังไปซักอยู่บ้านเฮามื้ออื่น เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆอันนั้น อันนี้แคทก็สิไปบีควิกบ่ ไปเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับ ให้เพิ่นตรวจรถให้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเราเดินทางไกล <coughs> นอนอิ่มหรือยัง
ผ้าห่มอันอันนี้ห่มดีดี
นอนอิ่มหรือยัง
คุณแม่เพิ่นนี่มาให้
ไม่เป็นยัง
คุณแม่ส่งมาให้นอนอุ่นดี
อ๋อ แต่ว่ากะนอนอุ่นดีอยู่แต่ว่าอันหนาโพดเนาะ
เป็นหยัง
ห่มจนร้อน <laughs> แต่ว่าอันคันบางๆคือจังผ้าตุ๊กตาเฮาน่ะพอดี
เอาแต่แล้วก็มักตัว มันบ่ใหญ่เกินไปแล้วมันเอาไว้ในเต็นท์ได้มันเป็นเอาไว้ในเต็นท์
อืม แม่ๆมาให้คลิปเฮาถ่ายเมื่อคืนนี่แม่นบ่ที่ว่าตอนเฮาถ่ายเตยลาน่ะ แม่ๆมาให้กำลังใจบักหลาเต็มนะสี่
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ไอ้แคทเบิ่งสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าคอมเมนต์
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่จริงผมก็บ่อยากให้แม่ๆเห็นมุมแบบนี้ของผมดอกครับ แต่ว่าก็ในกับการทำงานนะมันก็ต้องมีบ้าง
แต่บ่บ่เป็นหยังดอก
แม่นบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
เออ เพราะว่า เมื่อวานก็คือมื้อวาน มื้อนี้ก็คือมื้อนี้เนาะ
เมื่อวานมันย้อนเวลากลับไปบ่ได้แล้วผมก็ต้อง
แม่นก็ก็คันพูดถึงก็คือเป็นอดีตไปแล้ว มื้อนี้ก็คือมื้อใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่ เฮ็ดใหม่สู้ใหม่
อย่างน้อยๆผมก็ยังมีแม่ๆที่ท่าเบิ่งความสุขของผม ที่เขามาให้กำลังใจผมตั้งหลาย
ก็ถึงถึงถึงเขาเขาถึงบอกไง ถึงเป็นคำเว้าไงว่าบ่ว่าบักหลาสิเป็นอิหยังบักหลาสิจั่งใดอิหยังจั่งใด แต่ว่ามองย้อนมาก็ยังมีแม่แม่แม่ฮักน้องมานะนี่บ่ว่าสิเป็นพลังเงียบหรือว่าบ่พลังเงียบเนาะ
สักมื้อหนึ่ง
ให้กำลังใจ
ก็ต้องมีคนเห็นความดีของผมสักมื้อหนึ่ง
ก็คือจั่งแม่เพิ่นว่าอิหยังเกาะคือจั่ง
แต่ว่าตอนนี้แม่ๆก็เห็นแล้วไง
แม่แม่เห็นแม่มาแสดงความเห็นว่า คือจั่งคำพ่อโจว่าอิหยังเกาะ คิดดีได้เฮ็ดเฮ็ดดีทำดีได้ดี
มันอาจจะช้าแหน่จักหน่อยแต่ก็สิท่าเอาดอกครับ
แม่นแม่น ช้าแหน่แต่ก็นั่นล่ะพี่น้องสู้คือเก่า
แต่ก็สู้ สู้งานก็บ่ สู้งานน่ะผมสู้ได้อยู่แต่ว่าสู้กับคนน่ะผมสู้บ่ค่อยได้ปานใด
เรื่องจั่งซี้มันก็เกือบซุคนเดะ
มันก็ต้องมีเบิด
แม่นเกือบซุคน คือจั่ง
แต่ผมก็งงกับเจ้าของอยู่ว่า มันก็สู้หลายสู้แน่โพ
<laughs> สู้คักสู้แน่โพดบ่
ด มันก็สู้คักสู้แน่โพดมาจากจุดนั้นก็ยังมาจุดนี้อีกอยู่
บท บททดลองก็คือหลายแท้บ่
อืม แสดงว่าทดลองนี้อาจจะเป็นทดลองสุดท้ายสำหรับผมเลยล่ะ คิดว่า
<laughs> ก็คือจั่งคำ คำคนเขาว่า คำคมบ่ มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะ แต่เราก็สิเจออิหยังก็สู้คือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องมีนอยกันบ้างเนาะ
อืมก็สอบมาดูใจ
คันบ่มีนอยเลยก็บ่แม่นคนแล้วล่ะ <laughs>
แหมมันสิแข็งแกร่งคือเหล็กก็บ่ได้เดะ
สิ แต่ว่าสิเป็นจั่งใดสิจั่งใดแม่แม่ก็ ว่าแต่บักหล้าว่า โอ๊ยแม่เมื่อยเดะ แม่ก็ฟ้าวอ้าแขนรับตลอด
ที่สุดแล้วถ้าน้องมานะได้พูดเมื่อยเพราะน้องมานะบ่ค่อย
อืม
คำว่าเมื่อยน่ะบ่ค่อยออกจากปากน้องมานะเดะ
หนึ่งแหละ คำ คำว่าเมื่อยอาจสิได้ยิน แต่คำว่าพวกแบบ
บ่ไหวนี่
บ่ไหวหรือเห็นน้ำตงน้ำตาน่าเศร้าอิหยังนี่สิน้อย
เมื่อวานนี้บ่ไหวอีหลีเมื่อวานนี้จนสิไห้น้ำตาหงหน่วยแล้ว
เมื่อวานนี้
ถ้าบ่ลงคลิปก่อนน่ะไห้แล้ว
เมื่อวานนี้ อั่น
แต่บ่อยากให้เห็นมุมที่อ่อนแอ
ลงมาเนาะ ขี่รถพากันกลับห้อง จักคิดอิหยัง จักเป็นจั่งใดเป็นน้อยน้อยจนน้ำตาไหลเทิงเวทีว่าซั้น
บ่รับอิหยัง คือถ้าน้องมานะคิดหลายนี่สิสิบ่เอาอิหยังไว้ในหัวสมองเลย ร้องเพลงก็ร้องไปบ่ได้ ฟ้อนเต้ยลาก็ฟ้อนบ่ถูก
แต่ก็บ่เป็นหยังก็ คือคำคนว่ามื้อวานก็คือมื้อวาน มื้อนี้ก็คือมื้อใหม่ แม่แม่ก็บ่ว่าบักหล้าสิเป็นหยัง แม่แม่ก็พร้อม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอ๊ยตื้นตันใจมากที่แม่ๆเข้าใจ
อ้าแขนเอาตลอด โอ้ ไอ้แคทไปอ่านเบิ่งนี่ป๊าด แม่ แม่รักน้องมานะแหม เพิ่นคือแบบก็ส่ำแม่ผู้หนึ่งอะ ทุกคนเลยส่ำแม่ผู้หนึ่ง ไม่มีคำว่าสิมาแบบจั่งซั้นจั่งซี้เดะ บ่ว่าลูกสิเจอหยังแม่ให้กำลังใจไว้ก่อน ก็คือ
ถ้ามื้อใดร้องเพลงผิดนี่คือคิดหลายโลด คือมีแนวคิดโลดมื้อนี้
อืม
แม่สังเกตเบิ่งโลดเพราะว่าถ้าผมคิดหลายผมสิ อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นว่าเหมือนไมค์สัญญาณยัง ยังมาบ่นี่แม่นบ่
เทิงไมค์ ไมค์ก็สัญญาณบ่ดีนำ
แม่น เมื่อวาน
แต่ว่าก็
เห็นอ้ายอ้ายเอื้อยเพิ่นเว้าอยู่ว่าไมค์ลางเทื่อก็เป็นแบบสัญญาณติดติดขัดขัด ขาดขาดหายหาย
มันถูกฝนมื้อเปิดวงนี่ก็ว่า
แต่ว่าก็ธรรมดาแหละ มันมื้อแรกเนาะ มันก็ยังบ่มีอิหยัง มันก็ต้องย่อมมีแนวผิดพลาดได้
ได้ทิปดีดี ไอ้แถมมันก็เอาทิปมาให้แม่ๆหน้าเวทีก็
<laughs> ไอ้แคทออกไป ไอ้แคทออกไปคล้องมาลัยแม่นบ่ถ่ายรูป ผู้ใดมายืนกอดเอวข้างหลังจับเอวเรานะ นึกว่าคนเมา
อัธยาศัยดีเนาะ
นึกว่าคนเมา ไอ้ไดมอนด์ว่าซั้น อ้า ตกใจเบิดก็เลยว่า
ก็อัธยาศัยดีเอาทิปให้เรานี่ล่ะ คน
อืม
สิคนอยู่เป็นผู้คนไปเป็นก็เลย
อ้าย อ้ายเพิ่งมาแต่กรุงเทพเดะ
นั่น
มากรุงเทพแล้วก็เลยมานี่เลยว่าซั้น เว้าให้ฟังอะ เพิ่งลงมาจากกรุงเทพ น่าจะไปแบบแข่งร้อง อันนั้นน่ะแหละ อิหยังเกาะ
มาจากอันนั้นล่ะอัน
รายการ
รายการนั้นล่ะไอดอลไอเดน
ไอ้หมอลำ หมอลำไอดอลอิหยังนั่นน่ะ
แต่ว่ามีโอกาสก็จะไปเบิ่งเพิ่นอยู่เสียงอีสาน
อืม ก็ต้องมีโอกาสแหละจักมื้อหนึ่ง
แม่นอยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งเสียงอีสานนี่เป็นวงที่มักคัก
ต้องมีมื้อหนึ่งแหละมื้อเราสิได้ไปเบิ่ง
เต้นเต้นมาทางไหนนะ
เต็นท์เราน่าจะอยู่ทางเก่า
เครียดแล้วจะนานลำดาแลก็ธรรมดาเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยก็ขาวอยู่เพราะว่ามันมีแสงอยู่
อืม ก็ไปหลายชีวิตหมอลำ
<laughs> ธรรมดาสิเป็นจั่งใดแม่แม่ก็ให้กำลังใจคือเก่า
ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ก็สู้เต็มที่เฮ็ดทุกอย่างเต็มที่คือเก่า
แม่น มื้อมื้อนี้ก็คือคนใหม่มื้อวานก็คนเก่า <laughs> มื้อวานก็คือมื้อวาน
เมื่อวานบ่แม่นน้องมานาเด้
มื้อวานบ่แม่นน้องมานะบ่มื้อวานน้องมานูนบ่ <laughs> มื้อนี้น้องมานะพี่น้อง นั่นแหละก็ ขอกำลังใจให้บักหลานำเด้อพี่น้องเด้อ
ได้สิไปซื้ออันนี่ก่อน ถุงเท้า
ถุงเท้าขาวบ่
ขอบคุณทิปนะครับเมื่อวานนี้ได้ทิปจากบักนะ
ได้ติปมาก็สิไปซื้อของใช้ของหยังนี่แหละพี่น้อง
ขอบคุณกำลังใจจากแม่เมียแต่มื้อนี้เฮาเฮ็ดขึ้นให้แม่แม่เพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
ประมาณสามพวงนี่แหละเนาะ พวงละพัน
ประมาณนั้นแต่ว่า
ฮอดสามพวงอยู่บ่
<coughs> ฮอดอยู่ดอก <laughs> แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นรวมพวงใหญ่พวงเดียวแล้วก็เขียนชื่อแม่แม่ใส่
เป็นหยัง
เอ้าก็เป็นพวงใหญ่เด้
แยกพวงให้แล้วโลด
อยากแยกบ่ เออแยกก็แยกก็บ่ได้มีปัญหา ก็ต้องขอขอบคุณ แม่แม่นำเนาะที่เทิงให้กำลังใจเทิงให้ มาลัยออนไลน์
ขอบคุณ
ให้คะแนน
ส่งท้ายภาคอีสานสู่กรุงเทพได้มื้ออื่นมื้อ
มื้ออื่นมื้ออื่นเดินทางถึงกรุงเทพก็ ต้องรอลุ้นว่ามื้อนี้สิเลิกตีใด ก็อาจ
ตีสี่
อ่าก็อาจจะจบจากนี้ก็พากันเดินทางขึ้นกรุงเทพเลยพี่น้อง
เลิกตีสี่ตีห้า
บ่รู้ลางคนก็ว่าตีสามลางคนก็ว่าตีสี่ แต่เห็นว่าถึงตีสี่นี่แหละ เห็นว่า
ตีสี่ไปเบิ่งระเบียบบ่ได้แล้ว
เป็นยัง
สิไปให้กำลังใจอ้ายชายเนาะ
โอ้สิไปให้กำลังใจไอ้ต้นน้ำ
ไปบ่ได้แล้ว ฮะจะเอาของไปเก็บก่อนสิไป
เอา เอาสำหรับพี่น้อง ก็สิให้
แล้วให้อาแคทเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องโอ้ยมีแต่แนวเสียเงินเสียกัน
ก็ธรรมดาล่ะเราสิได้เดินทางไกลเราก็เอารถไปเช็คเพื่อความปลอดภัยของเรา
รถอีหยังนี่ เดี๋ยวสิไปกรุงเทพนี่สิได้เปลี่ยนได้นี่
เปลี่ยนหยังล่ะ
เปลี่ยนกรอบอันนี้
โอ้สเกิร์ต
ตัดเกิดตัดตัด
สเกิร์ตแตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พู้น บ่ว่าแต่ข้างหน้าเด้ข้างหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ข้างหลังก็หลุดเด้พี่น้อง
เราจะเฮ็ดของอันนี้นะเฮ็ดอันนี้นะ
สิได้ใส่อิหยังเขาเอิ้นหยังคิ้วบ่
คิวและสอบถามราคา
หม้องกันฝนนี่แหมพี่น้อง จริงๆว่าจะพากันเฮ็ดแต่เหิงเลยแหละแต่ว่ายังบ่มีงบเนาะ
นี่เรางวดนี่เนาะบ่มีเงินก็สิเอาออกมาเฮ็ดให้ได้ทุกคน
แม่นอันนี้ก็ต้องเฮ็ดแล้วเพราะว่าฝนฝนมันตกล่ะเราเปิดกระจกบ่ได้ นี่อันนี้ก็จักไปหลุดไสพี่น้อง
ที่จริงอยากเฮ็ดอันนี้นะครับแต่อยากเฮ็ดที่มันดำกว่านี้นิดนึง
อยากติดฟิล์มให้ดำกว่านี้เพราะว่าคนแนมเข้ามามันสอดข้างในโพด
น้องมานาบ่มักอีหยังใสๆน้องมานามักแบบสีชุ่มๆแบบรถคันเข้มๆนี่ตามชอบของเขาเจ้า
เบิ่งแหน่ <laughs> อันนี้เราก็หลุด
ก็จังว่าล่ะเราเอารถมาใส่งานเนาะ
เออแม่น
มีล้มรถมันอยากงอน
นี่แหละหนึ่งแหละเป็นหยังจังจังว่าอยากพากันคิดอ่านอวยแบบอยากได้สูงกว่านี้แน่เพราะว่าเพื่อเราหลงป่าคือรอบที่แล้วก็สิได้บ่ต้องไปตำไปหยังคือจั่งซี้นะพี่น้อง
ปิดวงมีบ่มีก็สิเอาปิดวงมีบ่มีก็สิเอาให้ได้
แต่นี่ แต่นี่อ่ะแต่ก็ยังว่าแหละเราก็รถมือสองเนาะก็ตามสภาพเพิ่นแต่ว่าก็ถือว่าโอเคก็สิได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่เพื่อความปลอดภัยของเรา สำหรับพี่น้องเจ้าหันให้น้องเอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยวแค่สิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบัดนี้ คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า